อ่ะเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันนิดนึงนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายกันแล้วนะฮะ ก็คือโจทย์ตัวอย่างที่ที่ ยี่สิบ นะฮะ โจทย์บอกว่าจากวงจรดังรูปนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ ตอนถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรกเนี่ยมีประจุไฟฟ้าสะสมในตัวเก็บประจุ สอง ไมโครฟาราดนะฮะ อยู่ สี่สิบ ไมโครคูลอม หรือพูดง่ายๆก็คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกมันมีประจุแค่บนนี้ มีประจุสะสมแค่บนนี้ ก็คือเนี่ย อันนี้คือสภาวะตอนแรก เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมี Q Q เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ มี Q เท่ากับ สี่สิบ ไมโคร คูลอม ตอนหลังเนี่ย ตอนหลัง อ่ะ พี่ก็ พี่ขออนุญาตวาด วาดวงจรตอนหลังเร็วๆนะฮะ อืมน้องก็อาจจะไม่จำเป็นต้องวาดตามนะฮะ พี่ต้องการวาดให้เพื่อที่ให้เราเห็นภาพไปเฉยนะ ถ้าเกิดวงจรในตอนหลังเนี่ย อ่ะ น้องลองมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะแบ่งประจุไปยังตัวอื่นๆ ถูกไหม แบ่งประจุไปยังตัวอื่นๆ มันก็จะ เนี่ย มันก็จะเอาตัว ตัวประจุเหล่านี้ที่พี่ ที่พี่ไฮไลท์เนี่ย พวกเนี้ยไปแบ่งให้กับตัวอื่น มันก็จะแบ่งประจุไป แบ่งประจุที่มีไปนิดๆหน่อยๆ ตัวละนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ อย่างเงี้ย เพราะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแน่นอน Q เนี่ยมันเหมือน มันพูดง่ายๆเหมือนเหมือนน้ำ น้ำที่มันอยู่ในท่อ เหมือนน้ำที่มันอยู่ในท่อ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ อันเนี้ยเปรียบเสมือนอะไรครับ เปรียบเสมือนอย่างนี้ครับ ตอนนี้มันเปรียบเสมือน เปรียบเสมือน เอ่อ ถ้าเกิดน้องลองมองเนี่ย ถ้าสมมตินะ อันนี้เป็นจุด เป็น เป็นจุดปลายสองอันนะฮะ อย่างเงี้ย น้องก็สังเกตเห็นว่ามันเหมือน อย่างนี้ครับ มันจะเปรียบเสมือน ตัวต้านทานตัวบนเนี่ย ขอโทษครับ ไม่ใช่ตัวต้านทานตัวบน ตัวเก็บประจุตัวบนเนี่ย มันเป็นไงครับ มันต่อขนานกันกับตัวเก็บประจุตัวล่าง เหมือนมันมีตัวเก็บประจุชุด ชุดล่างกับชุดบนอย่างนี้ ชุดเขียวๆ อย่างนี้ที่พี่ไฮไลท์อยู่ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น คืออย่างนี้ ก็คือว่า ตอนแรกอะ Q อะมันอยู่แค่ด้านบน หลังจากนั้น Q มาถูกถ่ายเทมาเส้นด้านล่างคือเส้นสีเขียวใช่ไหม เพราะนั้นแน่นอนก็คือว่า แต่สิ่งที่มันสิ่งที่มันต้องคงที่ในที่เนี้ยคือประจุประจุที่อยู่รวมในตัว ในตัวทั้งทั้งระบบเนี่ยทั้งวงจรอันนี้มันต้องมีมันต้องมีประจุเท่าเดิมอยู่โอเคปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า Q ตอนหลังเนี่ย ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ Q ตอนแรกเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือ สี่สิบ ไมโครคูลอมซึ่งถามว่า Q เนี่ย Q ตอนหลังมันคืออะไร Q ตอนหลังมันคือ Q เส้นบน บวกกับ Q เส้นล่าง โอเคปะถามว่าทำไมมันถึงเอามาบวกกัน อย่างที่พี่บอกอันเนี้ยมันเหมือนวงจรขนานใช่ไหมวงจรขนานเนี่ย Q รวมของมันทั้งหมดเนี่ยแน่นอนพี่บอกว่า Q รวมของมันทั้งหมดอ่ะมันต้องเท่าเดิมก็คือเป็น สี่สิบ ไมโครคูลอมแต่เนี้ยมันเหมือนตัวต้าน เออเขาเรียกว่าเป็นวงจรขนานใช่ไหมวงจรขนาน Q เท่าหรือ V เท่าครับ Q Q ไม่เท่าถูกไหม Q แบ่งถูกป่ะ V เท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ได้นิยามออกมาก็คือว่า Q ตอนหลังต้องเท่ากับ Q ตอนแรก และอย่างที่รู้กันก็คือ Q ตอนหลังเท่ากับ Q บนบวกกับ Q ล่าง เพราะว่ามันขนานกันอยู่ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ก็คืออย่างที่พี่บอกก็คือว่าแน่นอน V ด้านบนมันต้องเท่ากับ V ด้านล่าง เพราะว่ามันเป็นไงเอ่ย มัน ต่อขนานกันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ก็คือพี่ก็แทนไปเลยว่า Q บนก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะพี่โน้ตนิดหนึ่งข้อนี้มีที่เยอะเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะได้สูตรเป็นอะไรครับ ได้เป็น C ขอโทษครับ ได้เป็น สี่สิบ ไมโครคูลอมเท่ากับ Q บน บวกกับ Q ล่างถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่พี่ได้จากนี้ โอเคปะสิ่งที่พี่ได้ ได้ออกมา หรือถ้าเกิดน้องคนไหนอาจจะเริ่มเขียนจากอันนี้ก่อนก็ได้นะฮะ อาจจะเริ่มเขียนจากเขียนจากอันนี้ก็ได้เขียนจาก Q ตอนหลังนะฮะ หลังจากที่ปล่อยปล่อยให้มันถ่ายเทจนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปล่อยวงจรนี้ไว้สักพักแล้วเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ Q ด้านบนบวก Q ด้านล่าง เพราะว่ามันเป็น ตัวเก็บประจุสองชุดต่อต่อขนานกัน โอเคไหม ซึ่ง Q ตอนหลังเนี่ยก็ต้องเท่ากับ Q รวมก่อนหน้า โอเคปะ ก็เท่ากับ Q บนบวก Q ล่าง Q รวมก่อนหน้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สี่สิบ ไมโครคูลอมตามที่โจทย์บอก เพราะว่า Q รวมก่อนหน้าเนี่ยมีอยู่แค่บน เอ่อตัวเก็บประจุสองไมโครฟาราดเท่านั้น โอเคไหม ส่วน Q ด้านบนแน่นอนจากที่พี่บอก Q เท่ากับอะไรครับ Q เท่ากับ ซี วี ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็น C ด้านบนคูณกับ V ด้านบน บวกกับ Q ด้านล่าง ส่วนด้วย C ด้านล่าง ขอโทษครับ คูณด้วย V ด้านล่าง ซึ่งอย่างที่พี่บอกมันเป็นไงครับ V บนกับ V ล่างมันเท่ากัน เพราะว่ามัน มันเหมือนตัวเก็บประจุเนี่ยมันต่อขนานกันอยู่ โอเคป่ะ มันต่อขนานกันอยู่ในวงจรสักอย่างหนึ่ง โอเคไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องก็แทนค่า v บน v ล่างเนี่ย น้องแทนเป็น v ปกติเลยก็ได้ อ่ะ น้องก็แทนค่าไป น้องก็แทนค่าเป็น c บน น้องรู้ยัง c บนก็เป็น สอง ไมโครฟารัดใช่ไหม น้องก็แทนค่าไปเลยเป็น สอง ไมโครฟารัด โอเคปะ v บนก็เป็น v น้องแทนค่าไปเลย บวกกับอะไรครับ บวกกับ c ล่าง c ล่างน้องรู้หรือยัง ยังไม่รู้แต่น้องหาได้ไหม หาได้ถูกป่ะ น้องสามารถหาได้ถูกไหม น้องสามารถหาได้จากอะไร น้องสามารถหาได้จากอันนี้ พี่ขออนุญาตลบนะครับ น้องสามารถหาได้จากการหาความ ขอโทษครับ ไม่ใช่ความต้านทานรวม หาได้จากการหาตัวเก็บประจุรวมมันเอง ซึ่งน้องจะคำนวณได้จากอะไรครับ น้องก็สังเกตเห็นว่าอย่างอันเนี้ย น้องก็ค่อยๆรวมทีละชุด อย่างอันนี้เนี่ย ต่อ C ขนานใช่ไหม C ขนานคิดเหมือนอะไรครับ คิดเหมือน R อนุกรมถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็เอา C บวกกันได้เลย เพราะฉะนั้น C ขนานชุดเนี้ยก็จะเป็น สามบวกหนึ่ง ก็จะเท่ากับ สี่ ไมโครฟารัด ส่วนถ้าเกิดน้องยุบวงยุบวงจรออกมาเนี่ย ด้านล่างมันก็จะเหลือแค่อะไรครับ ด้านล่างมันก็จะเหลือแค่เส้นสีเขียวเนี่ย มันก็จะเหลือแค่นี้ใช่ไหม ก็จะเหลือแค่ สิบสอง ไมโครฟารัด กับ สี่ ไมโครฟารัด ที่เมื่อกี้เพิ่งยุบมาเนี่ย ตัววงกลมเนี่ยที่เพิ่งยุบมา แต่เส้นสีเขียวเนี่ยมันคือเส้นอันนี้ถูกไหม มันคือเส้นอันนี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเหมือน C ต่อต่ออะไรกันอยู่ครับ C ต่ออนุกรมอยู่ก็คิดแบบ R ขนานถูกไหม C อนุกรม คิดเหมือน R ขนาน คล้ายๆกับ R ขนาน เพราะฉะนั้นเวลาน้องคิดก็คือเหมือน R ขนานสองตัวหรือ C ขนาน หรือหรือพูดง่ายๆคือ R ขนานสองตัวก็คือเป็นคูณส่วนบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้องก็ได้เป็น C หนึ่ง C สอง ส่วนด้วย C หนึ่ง บวก C สอง น้องก็ไปคิดเลขนะฮะ น้องคิดเลขออกมา น้องก็แทนแทนค่าไปเลย แทนค่าเป็น เอ่อ สิบสอง คูณ สิบกำลังลบหก คูณกับ สี่ คูณ สิบกำลังลบหก เพราะนั้นส่วนด้วย สิบสอง คูณ สิบกำลังลบหก บวกกับ สี่ คูณ สิบกำลังลบหก เพราะฉะนั้นน้องคิดเลขนิดนึง ด้านบนจะเป็นเท่าไหร่ครับ ด้านบนก็จะกลายเป็น สิบสอง คูณ สี่ คูณ สิบกำลังลบหก คูณ สิบกำลังลบหก ส่วนด้านล่างมันเท่าไหร่เอ่ย ด้านล่างจะเป็น เอ่อ อันนี้เป็น สิบสอง คูณ สิบกำลังลบหก บวก สี่กำลัง คูณ สิบกำลังลบหก ก็กลายเป็น สิบหก คูณ สิบกำลังลบหก น้องก็ตัดเลขกันนิดนึง ตัดลบหก ตัดลบหก ด้านบน สิบสอง คูณ สี่ กลายเป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด หาร สิบหก เหลือ สาม ถูกไหมฮะ คิดเลขเร็วนะฮะ วิศวะต้องคิดเลขเร็วนะฮะ น้อง น้องหาเลขตรงนี้นะฮะ เหลือ สาม โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่แอบคิดมาให้แล้วก็คือ สรุปแล้ว C C อนุกรมในที่นี้อย่างที่พี่บอกมันก็คือ C ด้านล่างถูกไหม C เส้นด้านล่าง C เส้นเขียวๆเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับคำนวณสุดท้ายกลายเป็นสามคูณสิบกำลังลบหกนั่นเอง โอเคปะก็ได้ละเป็นสามคูณสิบกำลังลบหกนะครับ เพราะนั้นน้องก็แทนค่าไปเลย แทนค่าไปเป็นสามคูณสิบกำลังลบหก อันนี้หน่วยเป็นฟารัดเนาะ อืมน้องก็แทนค่าไปเลย น้องก็แทนค่าไปเป็นสามไมโครฟารัด V ล่างคือ V ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นน้องก็บวกฝั่งขวามือให้เรียบร้อยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้าไมโครฟารัดคูณกับ V ถูกไหมอันนี้เท่ากับสี่สิบไมโครคูลอม เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องได้ก็คืออะไรเอ่ย สิ่งที่น้องได้ก็คือนี่ไงจะจบละ สิ่งที่น้องได้ก็คือน้องก็หารเลขชุบชับชุบชับใช่ไหม หารสมการนี้ เพราะฉะนั้น V ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสี่สิบไมโครคูลอมหารด้วยห้าไมโครฟารัด แน่นอนก็เอาไมโครตัดไมโคร ไมโครคือคูณสิบกำลังลบหกก็ตัดกันบนล่าง สี่สิบหารห้าได้แปดถูกไหมฮะ ก็ตอบแปด หน่วย เอส ไอ unit หารกันก็เลยได้เป็นหน่วย เอส ไอ unit ก็คือหน่วยโวลต์นั่นเอง โอเคปะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า V เนี่ย V ในที่นี้ที่เราบอกว่า เอ้ย V ในที่เนี้ยมันก็คือ V ด้านบน ซึ่งเท่ากับ V ด้านล่างด้วยเนี่ย V บนเท่ากับ V ล่าง เท่ากับ V เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับแปดโวลต์นั่นเอง โอเคปะซึ่งแปดโวลต์คืออะไร แปดโวลต์ก็คือ V ที่คร่อมตัวเก็บประจุสองไมโครฟารัดในตอนท้ายนั่นเอง หลังจากที่ปล่อยวงจรนี้ไว้สักพัก ก็เท่ากับ V ที่คร่อมสองไมโครฟารัดนั่นเอง คือคำตอบเนาะ โอเค วันนี้เรียกว่าติวกันดุเดือดมากเลยนะฮะ ติวกันดุเดือดมากจริงๆ ก็น้องคนไหนที่เรียนวันนี้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะช็อกช็อกนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดน้องคนไหนตามไม่ทันนะอาจจะต้องลองกลับไปทบทวนดูนะฮะ ก็วันนี้พี่ก็ฝากคลิปคอนเซปต์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ บอกได้เลยว่าสองข้อนี้เนี่ยเป็นแนวข้อสอบที่เคยออกข้อสอบ PAT สามมาแล้วนะฮะ ก็อยากให้น้องไปทบทวนกันดูนะฮะ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ไว้พบกันครั้งต่อไป แน่นอนมาพบกันเรื่องไฟฟ้านะฮะ ครั้งหน้าเป็นไฟฟ้ากระแสกันนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้หัวพี่เริ่มยุ่งกันแล้วนะฮะ จากการสอนเกือบจะชั่วโมงนึงนะฮะวันนี้เรียกว่าจัดเต็มมากจริงๆนะจัดเต็มอีกตอนหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้พี่จัดเต็มมากๆเลยนะฮะเหมือนพี่ energy เหลือ แต่จริงๆตอนที่พี่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาที่ดึกมากๆแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ก็หวังว่าน้องๆจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ สู้ๆนะครับ fighting เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนสู้ไปด้วยกันนะฮะเพื่อที่จะสอบติดคณะวิศวะตามที่น้องหวังไว้หรือน้องคนไหนจะใช้ฟิสิกส์เพื่อสอบวิชาสามัญก็ขอให้น้องทำได้ตามที่ตั้งใจนะจ๊ะ โอเคครับ สวัสดีครับ